มาต่อกันเนาะ ตอนนี้สภาพถนนฝนตกเนาะ ก็ยังแล่นได้ความไวคงที่คือเก่า ตอนนี้เราอยู่ที่ ขัวข้ามน้ำลีกเนาะ ขัวข้ามน้ำลีกนี่จะตั้งอยู่เมืองหินเหิบเนาะ แขวงเวียงจันทน์ ขัวข้ามน้ำลีกจะมีลวงยาวทั้งหมดนี่280 เมตรเนาะ จะเป็นขัวหนึ่งที่ว่าค่อนข้างยาวเลยแหละ ระหว่างทางด่วนนี่ หรือว่าอาจจะเป็นขัวที่ยาวที่สุดเนาะ ประมาณนี้ เห็นว่าเพิ่นจะเขียนใส่หินเหิบ 1 กิโลเมตร จุดนี้จะเป็นจุดที่จะออกไปที่เมืองเฟืองแขวงเวียงจันทน์เนาะ หรือว่าออกไปที่เมืองหินเหิบ ออกไปนี่ก็จะเจอกับเมืองหินเหิบเลย เมืองหินเหิบนี่เป็นเมืองหนึ่งที่ว่า เป็นเมืองทางผ่านเนาะ จะเป็นจุดแยกระหว่างไปเมืองวังเวียงและเมืองเฟือง เมืองหินเหิบนี่ระยะห่างจากเวียงจันทน์นี่ถ้าอิงตามระยะทางเส้น 13 ใต้นี่ก็ประมาณ 90 ปลายกิโลเมตรเนาะ สถานีทางด่วนเมืองหินเหิบนี่จะออกกำขวามือเนาะ จะเป็นจุดนี้เนี่ย จะมีจุดลงเนาะ ทางออกกิโลเมตรที่ 74 เนาะ ถ้าเรานับจากทางด่วนเนาะ เมืองหินเหิบเป็นเมืองหนึ่งที่มีธรรมชาติที่สวยงามเนาะ มีแม่น้ำใหญ่ไหลผ่านก็คือแม่น้ำลีก ท่าแฮงเมืองนี้จะประกอบด้วยการปลูกกล้วย การปลูกข้าว และการปลูกพืชกสิกรรมนะ จะเป็นสินค้าประเภทกสิกรรมต่างๆเป็นหลักเนาะ และก็จะมีประกอบด้วยการเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เห็นบ่ความหมายมันจะเขียนใส่รถเก๋งเนาะ จำกัดความไวอยู่ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถบรรทุก รถโดยสารจะจำกัดอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ อยู่ป้ายแต่ละจุดนี่เพิ่นก็จะเขียนคำแนะนำต่างๆ จะบอกเด้ เพิ่นจะเขียนใส่เมืองโพนโฮงเนาะ จากหินเหิบนี่ยังเหลืออยู่ 17 กิโลเมตรเด้อ และบ้านโพนคำ 31 เนาะ ส่วนนครหลวงเวียงจันทน์จะอยู่ที่ 73 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สรุปเราเดินทางมานี่ก็ประมาณ 36 ຫຼັກແລ້ວเนาะ ขี่จากทางด่วนวังเวียงมาที่สถานีหินเหิบ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่ง ละอองฝนตกเนาะ เฮ็ดให้ทัศนวิสัยการขับรถนี่บ่ดีปานใด ต้องได้ใช้ตัวปัดน้ำฝนในการเคลียร์หน้าแว่นให้มันแจ้ง ให้มันสว่าง ให้มันเบิ่งง่ายว่าซั่นซะเนาะ บรรยากาศโดยรวมในการขี่มาก็ยังถือว่าใช้ได้เนาะ ถือว่าปกติดี หนทางก็ยังแล่นได้เรื่อยๆ ส่วนทางหน้านี่ป้ายเพิ่นจะเขียนว่าอ่างน้ำงื่มอีก 15 กิโลเมตร อ่างน้ำงื่มตัวนี้นี่แม่นอ่างน้ำงื่ม 1 เนาะ น้ำงื่ม 1 ซึ่งจะเข้าทางเมืองโพนโฮง และไปทางเมืองแก้วอุดม หรือว่าท่าลาดเนาะ ข้ามขัวท่าลาดไปก็จะไปสู่บ้านแสงสว่าง แล้วก็จะไปฮอดเขื่อนน้ำงื่มเนาะ น้ำงื่มไฮโดรพาวเวอร์ 1 เนาะ ซึ่งว่าเป็นเขื่อนทำอิดของประเทศลาวเนาะ สร้างโดยวิศวกรประเทศญี่ปุ่นเนาะ ให้การช่วยเหลือก่อนปลดปล่อยเนาะ ประมาณปี 1973 หยังจักอย่างเนาะ เฮาก็บ่จื่อ แต่ว่าเนื้อในรวมๆก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวเฮาจะค่อยถ่ายไปเรื่อยๆให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะว่าตอนกลางคืนนี่จะเป็นจั่งใด ทางด่วนนี่ก็จะมีไฟสะท้อนเล็กน้อย หยังประมาณนี้ จะมีการตีเส้นทาง จะมีเส้นขาว เส้นลายจุดต่างๆเนาะ เส้นแซงได้แซงบ่ได้ ตามกฎระเบียบจราจรหั้น สองข้างทางนะ กำซ้ายจะเป็นป่าวิก กำขวาจะเป็นป่ายางพาราของเมืองหินเหิบ ยังเป็นเขตเมืองหินเหิบอยู่ได้นี่ได๋ เห็นบ่ เพิ่นจะเขียนใส่ระวังตำท้าย รักษาระยะห่าง ตัวนี้ก็รักษาระยะห่าง ทางหน้า 200 เมตรเนาะ 200 เมตรแม่นระยะห่างที่ปลอดภัยว่าซั่นซะ สำหรับทุกคันเนาะ จะปลอดภัยเป็นพิเศษว่าซั่นเถาะ ไลยะห่าง 100 ระยะห่าง 0 50 100 อันนี้เฮาก็บ่เข้าใจเนาะว่ามันแม่นหยัง 0 50 100 นี่แม่นระยะห่างบ่ หรือว่าความไวบ่ แต่เพิ่นเขียนเป็นเมตร เฮาก็ยังงงอยู่ เฮาก็อ่านบ่ค่อยออกเนาะ ตัวนี้ว่าเพิ่นต้องการหมายถึงหยัง อาจจะหมายถึงระยะห่างบ่ เริ่มจาก 0 บ่ บ่เข้าใจเด้ อันนี้ก็ยังงง ถ้าระยะห่างเริ่มจาก 50 นี่ก็สิเข้าใจอยู่เนาะ 50 เมตรเด้อ ขี่รถไล่ก้นกัน บ่ให้ขี่มอกันหลายเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรถเก๋งแซงเฮาแล้วเนาะ มาสด้า สีแดงสดใสเนาะ ດຽວມາເບິ່ງນຳກັນວ່າຈະເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ຕອນຕໍ່ໄປ. ตอนนี้เราก็ขับรถมาเรื่อยๆ ผ่านเมฆฝนมา นี่ก็จะเป็นท้องฟ้าสดใส ป่าไม้สดชื่นบริสุทธิ์ผุดผ่อง ผ่านว่าอีก ขอบใจทุกคนอีกเทื่อหนึ่งเนาะที่มารับชมวิดีโอของพวกเรา ให้ทุกท่านขอกำลังใจด้วยเนาะ ขอกำลังใจให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์นะ เพื่อเป็นคำแนะนำ คำแนะนำของทุกท่านนี่มีค่าสำหรับเราหลายเนาะ เพื่อใช้ในการผลิตคลิปใหม่ๆออกมาให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันว่า ปัจจุบันนี้เป็นจั่งใดแต่ละบ่อนคือเราเว้ามานั่นเนาะ ให้รีเควสกันเข้ามา เผื่อบางคนอยากเบิ่งเป็นพิเศษว่าอ้าว บ่าวคำเอ้ย ไปเบิ่งให้แหน่ดู ถ่ายบ่อนนั้นบ่อนนี้ให้เบิ่งแหน่ แล้วก็สิได้ไปถ่ายมาให้เบิ่งนะ มีโอกาสว่าซั่นซะ แต่โดยรวมเราก็เดินทางตลอดอยู่แล้วเนาะ เรามีโอกาสก็ได้ถ่ายมาลงคลิปลงช่องเรานี่แหละ เพื่อหยัง เพื่อเป็น memory นะ เพื่อเป็นการเผยแพร่ให้ทุกคนได้รู้ได้เห็นว่าปัจจุบันนี้ประเทศลาวเป็นจั่งใดแล้ว มีทางด่วนแล้วหวา ทางด่วนเป็นจั่งใดเนาะ วิถีชีวิตเป็นจั่งใด การท่องเที่ยวแต่ละบ่อนนี่เป็นจั่งใดเนาะ จะเขียนป้ายเตือนเห็นบ่ ห้ามถิ้มขี้เหี้ยชะชาย และสำหรับแต่ละบ่อนว่าซั่นซะ ตอนนี้เราก็จะเดินทางมาเข้าที่อุโมงค์แล้วเนาะ อุโมงค์จะมีสองก้ำเนาะ จะมีสองปล่องเจาะซ้ายขวาเนาะ เส้นขาไปและเส้นขากลับ เข้าอุโมงค์นี่ต้องเปิดไฟสูงเลยเนาะ ซั้นแล้วแม่นมืดตึ๊ดตื๋อบ่เห็นหยังเลย เนื่องจากเพิ่นว่าทางด่วนนี่มันมีคนมาลักสายไฟอุโมงค์ เฮ็ดให้อุโมงค์นี่บ่สามารถใช้การไฟได้ว่าซั่นซะ ก็มืดมาประมาณครึ่งปีแล้วเนาะ เรื่องไฟนี่เนาะ เดี๋ยวเราจะค่อยเข้าไปเบิ่ง เบิ่งนำกันเลยเนาะ ว่าจะเป็นจั่งใดสภาพรวมของอุโมงค์เนาะ ตอนนี้เราเปิดไฟสูงเลย ลวงยาวอุโมงค์มิตรภาพลาวจีนเนาะ 875 เมตรเนาะ เพิ่นเขียนใส่ว่ากรุณาเปิดไฟเด้อ ก่อนสิเข้าไปนี่เด้อ ว่าซั่น ไปเบิ่งนำกันเลยจะเป็นจั่งใด เราจะแล่นเส้นควบกลางเลยเนาะ เพราะว่ารถน้อยมื้อนี้ ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งนำกัน อุโมงค์ทางด่วนเป็นจั่งใด สีสันวึบวับวึบวับเนาะ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ถึงเพิ่นจะบ่มีไฟ แต่เราก็ค่อยขับค่อยขี่เอาเนาะ เด้ ก็จะเป็นประมาณนี้ ระยะ 875 เมตรนี่ก็เทียบเท่าใส่ว่า 1 กิโลเมตรซะเนาะ มาทางอุโมงค์ รู้สึกว่าจะมีฝนตกหน่อยหนึ่งเนาะ ปากอุโมงค์นี้ เนี่ยก็จะมี ทางก็ยังเปียกอยู่ว่าซั่นซะ นี่ขี่ไปเรื่อยๆเนาะ มาฮอดฝั่งนี้ก็จะเป็นเขตทุ่งเพียงแล้วเนาะ ทุ่งเพียงบ่มีการเจาะภูผาหลายคือทางวังเวียงหั้นว่าซั่นซะเนาะ ถ่ายมาให้ทุกคนได้เบิ่ง เนี่ย บรรยากาศมื้อนี้อากาศดี ฟ้าบด เวียงจันทน์ฝนตกว่าซั่นซะเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้เราโทรถามหมู่ถามพ่อถามแม่เพิ่นก็ว่าเวียงจันทน์ฝนตกเด้อ ขับรถช้าๆแหน่ ค่อยไปค่อยมา เราก็ขี่รถบ่ไกล90เนาะ เพื่อถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้เห็นนำกัน มาเบิ่งนำกันเนาะ บ่ฟ้าวบ่ฟั่งดอกเนาะ ค่อยไปค่อยมา ไปช้าไปไวก็ฮอดจุดหมายปลายทางเดียวกันเนาะ ตามที่บ่าวคำเว้านี่ก็คิดนี่มันก็คือว่าความไว8-90นี่กำลังพอดีเลยเนาะ หนึ่งขับรถง่าย control ง่าย ได้คอยเบิ่งคอยหยังไปนำทางเนาะ นอกจากเราจะมีเวียกแบบฉุกเฉินแบบด่วนๆบ่ จึงว่ากันเนาะ ขี่ไวขี่ช้าก็เอาตามที่ทุกคนถนัดเลยเนาะ แต่แนะนำความไวปกติจะดีกว่าเนาะ 8-90 ไปเรื่อยๆ ค่อยไปค่อยมา นี่จะเป็นประมาณนี้ อันนี้จะเป็นเขตโพนโฮงก็ได้เนาะ เนี่ยมันจะมีป้ายเตือนแต่ละจุดเนาะ ระวังตำท้ายเด้ Don't follow too closely รักษาระยะทางเด้ keep หยังจักอย่างนี่แหละ อันนี้ก็ keep distance ahead รักษาระยะห่างทางหน้าแหน่เนาะ <coughs> นี่แหละเราบ่เข้าใจตัวป้ายเขียวๆนี่แหละ มีหยังศูนย์แล้วก็มา50โลด ที่จริงควรจะเขียนใส่50แล้วก็100เมตรแล้วก็จบเนาะ ระยะห่าง50เด้อ 100เมตรเด้อ ระยะห่างกำลังพอดีเนาะ บ่ต้องเขียนศูนย์ก็ได้เนาะ เพราะว่ามันบ่เข้าใจว่ามันศูนย์อิหยัง ศูนย์อิหยังอีกน้อ เพิ่นว่าอีก ศูนย์หยัง ศูนย์บ่ได้กินข้าวบ่ ศูนย์ใจร้ายบ่ ก็บ่รู้นำเพิ่นเนาะ ตอนนี้เราก็จะแซงรถ 12 ล้อละ เมื่อกี้รถเล็กซัสเพิ่นแล่นนี่ประมาณ 150พู้นแหละเนาะ จักแล่นแนวใดไว สมรรถนะดีว่าซั่นซะ เพิ่นอาจจะลองรถก็เป็นไปได้ รถแรงว่าซั่นเถาะ เราก็แล่นเส้นกลางพอแล้ว แซงรถ 12 ล้อ แซงรถเมล์พอละ เพราะว่าเป็นรถส่วนตัวเนี่ย ค่อยไปค่อยมาก็ได้ บ่มีปัญหาดอกเนาะ ตอนนี้ก็6โมงปลายหน่อยหนึ่งเนาะ 6 โมงปลายหน่อยหนึ่ง ถือว่าเราเดินทางมาได้ชั่วโมง เกือบชั่วโมงละ ว่าซั่นซะ เพราะว่าเราบินโดรนหน่อยหนึ่ง ถ่ายรูปเก็บภาพมาฝากท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันได้เห็นนำกันว่ามุมสูงงามบ่น้อบ่าวคำเอ้ยถ่ายให้เบิ่งแหน่ จั่งซั้นโลดใดเนาะ แน่จุดนี้มันก็จะฮอดสถานีเมืองโพนโฮงแล้วเนี่ยอีก2 กิโลเมตรทางหน้านี่ เพิ่นติดป้ายเปิดเจอซั่นนี่เนาะโอ้สิฮอดโพนโฮงแล้วเด้อว่าซั่นเด้ เนี่ย ผู้ใดมีบ้านอยู่โพนโฮง โพนหมีโพนซองท่าลาด นากอกนากำ เนาะ ลงนี่เลย ลงนี่ก็จะออกไปสู่สถานีโพนโฮงก็จะออกไปสู่หมู่บ้านต่างๆเนาะ นี่รถแดฮั่นเนาะรถแก่เครื่องบรรทุกทั่วไป รถน่าจะเป็นรถซ่อมแปลงเซอร์วิสต่างๆเนาะ ก็ค่อนข้างจะ มีการนำใช้ พอสมควรว่าซั่นซะ เนาะสถานีเมืองโพนโฮง อีก1 กิโลเมตร โพนโฮงนี่จะอยู่กับซ้ายมือเนาะแต่ว่าทางออกสถานีอยู่กับขวามือ แล้วก็ไปโค้งหน่อยหนึ่งก็จะออกไป สู่ปากสถานีแล้วเนาะ นี่มันจะเขียนใส่ อีก500 เมตรเด้อบ่าวคำเอ้ยผู้โดยสารเอ้ย ผู้ใดอยากลงนี่ก็ เตรียมตีไฟเลี้ยวไปโลดเนาะ500 เมตรนี่แม่นบ่ไกลเนาะ ออกมาเนาะ คือจะเขียนใส่ว่ากิโลเมตรที่56เด้อ ก็สิว่าแล้วก็เป็นครึ่งทางระหว่าง เวียงจันทน์หาวังเวียงเนาะโพนโฮงนี่เนาะ เด้จะเขียนใส่อ่างน้ำเงิม ออกนี้ว่าซั่นเด้ ทางหน้าเพิ่นก็จะเขียนใส่ นครหลวงเวียงจันทน์โพนคำโพนโฮงจุดลงจุดจอดต่างๆเนาะเด้ เขียนนี่โพนโฮงจะลงนี่เนาะจะลงนี่ส่วนโพนโฮงกับขวามือป้ายใหญ่ๆเห็นมันจะแบบว่าจะเป็นจุดพักรถเนาะ ผู้ใดอยากพักรถพักรางแล้วมาจอดอยู่พี้เด้อสินะ เอาจริงๆมันก็ค่อนข้างสับสนนะเนาะ ที่จริงจุดพักรถก็เขียนจุดพักรถแล้วก็แล้ว อันนี้บ่ต้องเขียนใส่ว่าจุดพักโพนโฮงแล้วก็เขียน2 กิโลเมตร เฮ็ดให้บางคนนี่สับสนเดะสับสนจั่งใดสับสนแบบว่า อ้าวเจ้าสิเขียนจุดพักรถก็บ่เขียน เจ้าเขียนแต่โลโก้อาหารเนาะที่บางคนเขาบ่เข้าใจเขาก็อาจจะ ขี่กายไปได้หรือได้เสียเวลาโค้งกลับมา ย้อนกลับมาอีกบัดหนึ่ง ทุกคนเข้าใจบ่ทุกคนเบิ่งดูเอ้า เด้โพนโฮง1 กิโลเมตร มีบ่อนจอดรถมีปั๊มน้ำมันมีแปลงรถมีอาหารเพิ่นจะเขียนโลโก้ใส่เทิงหั้น บ่เขียนว่าจุดพักรถโพนโฮงจั่งซี้ก็แล้ว หรือว่าจุดพักรถ จุดที่2จุดที่1ซี้นะ มันก็จะเข้าใจง่ายขึ้นเนาะ เอาง่ายๆเพราะว่า เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้คนเข้าใจง่ายที่สุดเนาะ บ่เฮ็ดให้มันสับสน เพราะว่ามันจะเขียนใส่ว่าสถานีโพนโฮง แล้วเขียนโพนโฮง 2 กิโลเมตรนี่บางคนอาจจะบ่เข้าใจก็เป็นไปได้เด้เนาะ เราต้องเบิ่งหลายแง่หลายมุม นี่ตัวนี้มาถ่ายให้เบิ่งนี่โพนโฮง ตัวนี้ก็จุดพักรถเนาะ จุดพักรถตัวนี้นี่มันสร้างสำเร็จแล้วแต่ยังบ่ได้เปิดนำใช้เนาะก็บ่เข้าใจว่าญ้อนหยัง เนี่ยกับขวามือเห็นบ่ทุกคนเห็นตึกอาคารบ่ เนี่ย ยังบ่ได้เปิดให้ขายเทื่อใดนี่นะ ยังอันนั้นอยู่ ยังอันเป็นอาคารปะไว้ซื่อๆเนาะ ที่จริงเปิดขายเนี่ยคนก็น่าจะพักเนาะสมมุติว่าเขาหิวน้ำหิว ข้าวต่างๆเข้าห้องน้ำแวะยืดแข้งยืดขากินกาแฟ ว่าซั่นซะ เอ้า เดี๋ยวเราจะถ่ายสถานีต่อไปให้เบิ่งเนาะตอนนี้เราขออนุญาต พักก่อนเนาะ พ้อกัน